สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์พัฒน์สมัครสมาน ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ MLP ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ครับ น้องๆนักเรียนครับ เป็นยังไงบ้างหยุดยาวอยู่ที่บ้านอยากเรียนกันแล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่เราหยุดด้วยวิกฤตโควิด สิบเก้า เราก็จะมาเรียนรู้หลักสูตรของพวกเราตามปกติ เพียงแต่ว่าเราต้องเรียนอยู่ที่บ้านผ่านออนไลน์ และสื่อสารกับคุณครูที่โรงเรียนครับ วันนี้มาสเตอร์พัฒจะนำพวกเราเข้าสู่บทเรียนบทที่หนึ่ง ขอให้ตั้งใจจะไปกันอย่างช้าๆนะครับ เราจะมีการใช้ทั้งสองภาษา คือทั้งภาษาอังกฤษ เฉพาะคำศัพท์หรือคำสั่งก็ตาม และจะแปลให้นักเรียนด้วย รวมทั้งผู้ปกครองที่นั่งดูกับน้องๆ ก็สามารถช่วยสอนน้องๆไปพร้อมๆกับมาสเตอร์ได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มบทเรียนบทที่หนึ่งกันเลยครับ The first unit is numbers up to one thousand คือจำนวนนับที่ไปถึง หนึ่งพัน นะครับ นับไปถึง หนึ่งพัน แต่ หนึ่งพัน ในระดับเราก็คือจะยังไม่เรียนจะถึงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับนะเรามาดูซิว่าเราจะเจอเรื่องอะไรกันบ้าง How many ones make one ten? เขาถามว่ามีหน่วยกี่หน่วยที่จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง สิบ คือ one ten เราก็มาดูนะครับ ตัวนี้ ones แปลว่าหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยกี่ชิ้นกี่อันจะมีค่าเท่ากับหลักสิบ หนึ่งจำนวนครับ เราก็มาดู เรามาดูนะครับ เราก็จะเห็นว่า one two three four five six seven eight nine ten there are ten ones ตรงนี้ก็จะมี ten ones make one ten จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง สิบ หนึ่ง สิบ ก็คือจำนวน สิบ นั่นเองนะครับ next how many tens make one hundred? How many tens?
Tens คือหลักอะไรครับตอนนี้ tens คือหลักสิบนะครับถามว่ามีจำนวนสิบกี่จำนวนที่จะทำให้มีค่าเท่ากับ one hundred คือ หนึ่งร้อยนะครับน้องๆก็จะต้องมาเช็คว่าสิบ หนึ่งครั้งเท่ากับสิบ สิบสองครั้งเท่ากับยี่สิบเรามาดูกันนะครับ How many tens? One two three four five six seven eight nine ten. Okay, there are ten tens. มีสิบอยู่สิบครั้งครับ Make one hundred จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยครับเพราะฉะนั้นน้องนักเรียนก็ต้องมาจำแล้วนะครับว่าเมื่อเราเจอจำนวนลักษณะนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องจำก็คือ ones ones คือหน่วยนะครับหลักหน่วยนั่นเอง Tens คือสิบนะครับอยู่ในหลักสิบแล้วก็ hundreds ตัวนี้เราจะมีคำว่า how many hundreds ในหน้าต่อไปเช่นกันนะครับโอเคต่อไปครับนักเรียนเห็นตัวเลขขึ้นแล้วครับ This number we call three digit numbers. เลขนี้เราเรียกว่าเลขสามหลักครับ three digit number เดี๋ยวมาสเตอร์เขียนตัวนี้ให้ดูก่อนครับ three digit number แปลว่าเลขสามหลักครับในเมื่อเลขสามหลักนักเรียนก็จะเห็นว่ามีหลักอะไรครับหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยอยู่ด้วยกันครับเราก็จะมาดูวิธีเขียน The first number that you have to see is number two. Two is in the hundreds place. Its value is two hundred. และก่อนที่นักเรียนจะเขียนจำนวนต่อไปอย่าลืมต่อด้วยคำว่า and ครับเชื่อมก่อน and แปลว่าอะไรฮะ and แปลว่าและ The next you have to check what number comes after two. เลขอะไรต่อจากเลขสองครับ Number four. Four is in the tens. Its value is forty. forty คำนี้นักเรียนชอบเขียนผิดกันเราจะสะกดคำว่า forty นะครับด้วยคำนี้ครับ forty คำนี้สะกดยังไงครับลูก F O R T Y ก่อนที่เราจะเติมเลขหลักต่อไปเราก็เติมอันนี้ครับ dash ไปก่อนเพื่อเชื่อมจำนวนเลขอะไรต่อครับ H E I G H T อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใช่หรือเปล่า เรามาดูนะครับ and forty eight ถูกต้องเห็นไหมครับจำนวนต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะให้นักเรียนลองทำเองดูบ้าง What number is this? อันนี้เราเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับ Write in words เขียนเป็นตัวหนังสือจำนวนแรกคือ four. Spell four, please. F O U R. Hundreds, the same words. Hundred เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมดูนะ four hundred อย่าลืม and ทุกครั้ง and อะไรครับ one and five, we cannot say one ten or one ten and five. You have to say fifteen. It's not fifteen. เรามาดูการสะกดคำว่า fifteen นิดหนึ่งครับ นักเรียนก็จะต้องเจอคำนี้ครับ fifteen F I F T E E N fifteen เอาไปใช้ตรงไหนครับ เอามาใช้ตรงนี้ครับ fifteen เอามาใช้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวนะครับนักเรียนก็จะได้เจอปึ๊บ and fifteen. Yes, it's correct. Next, six hundred and seven ตัวนี้ดูดีๆครับ เพราะว่าหลักสิบไม่มีจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หรือ เก้า แต่มีเป็นเลขอะไรครับ มีเป็นเลข ศูนย์ แทนครับ หลักสิบเป็นเลข ศูนย์ เราทำยังไง เรามาดูนะครับ ในเมื่อหลักสิบเป็นเลข ศูนย์ เรายังคงเขียน หก ตัวนี้เป็น six hundred เหมือนเดิมนะครับ six hundred เหมือนเดิม and เหมือนเดิมครับ แต่ตอนนี้ไม่มีหลักสิบแล้ว นักเรียนก็เอาค่าของเลขนี้คือเลข เจ็ด ไปใส่ต่อเลยครับ seven อย่างนี้นะครับ and seven. Do not write and zero seven อย่าเขียนไปว่า and zero seven ไม่ได้ นักเรียนต้องเขียนแค่ six hundred and seven นะครับ โอเค มาดูกันครับว่าใช่หรือเปล่า six hundred and seven โอเค ต่อไปแล้วนะครับ eight hundred and twenty-five ตอนนี้สิ่งที่น้องๆเห็นคืออะไร คือเห็นเป็นตัวหนังสือนะครับ แต่คำตอบที่เขาต้องการต้องการให้เขียนเป็น in numerals เขียนเป็นตัวเลขครับ เรามาดูเลขแรกก่อนเลย What word is this? คำนี้คือคำว่าอะไร eight แสดงว่าต้องเป็นเลขอะไรครับ เลขอะไรลูก ลองดูสิ eight แน่นอนมาสเตอร์เชื่อว่าทุกคนได้ eight คือเลขแปด แปด อยู่ในหลักอะไร แปด อยู่ในหลักร้อยใช่ไหมครับ eight hundred เพราะฉะนั้นมันก็มีค่าเท่ากับ แปดร้อย ครับ and เรามา and ด้วยการบวกครับ twenty twenty. What's number twenty? twenty คือ ยี่สิบ ครับลูก ยี่สิบ twenty-five ยี่สิบ บวก ห้า ครับ เราก็จะรู้จำนวนแล้วว่า แปดร้อย บวก ยี่สิบ บวก ห้า eight hundred plus twenty plus five equals eight hundred twenty-five. It is correct or not? Please check together. ถูกต้องหรือไม่เรามาตรวจคำตอบด้วยกันครับ ถูกต้องครับ เห็นไหมฮะ แปดร้อยยี่สิบห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ช้าๆ ตรงนี้ใจเย็นๆ ให้นักเรียนดูว่าเลขระดับชั้นป สอง เรามีแค่ สาม หลักเท่านั้น เลขหลักน้อยสุดคือ หนึ่ง หลัก one to nine สอง หลัก ten to ninety-nine และ สาม หลัก one hundred to nine hundred ninety-nine เท่านั้นนะครับ มาดูโจทย์ต่อไปครับ seven hundred fourteen fourteen คำนี้เน้นเลย นักเรียนสังเกตคำว่า fourteen นิดหนึ่งครับ fourteen สังเกตว่าจะแตกต่างกับ forty เมื่อกี้นะครับ four fourteen ยังคงใช้ F O U R เหมือนเดิม แต่ถ้าเป็น forty สี่สิบ จะไม่มีตัว U แค่ F O R T Y เท่านั้นเอง fourteen คือ สิบสี่ แน่นอน เลข สอง หลักสุดท้ายจะต้องเป็น สิบสี่ seven เลขอะไรครับ เลข เจ็ด เจ็ด อยู่ในหลัก hundreds เจ็ดร้อย seven hundred plus fourteen What is the final number? เลขสุดท้ายจะต้องเป็นเลขอะไร เรามาดูกันครับ เรามาดูสิ seven hundred fourteen ครับ มาดูอันสุดท้ายข้อสุดท้ายของหน้านี้ nine hundred fifty-five fifty-five เลข ห้าสิบ ก็เช่นกัน เราอย่าอ่านว่า fifty-five ไม่ได้ หนูเรียนแล้วหนูต้องอ่านให้ถูก fifty-five spell F I F T Y dash แล้วมี dash คั่นเพื่อแยกจำนวนว่าต่อด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ ห้า นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คืออะไรครับ nine hundred fifty-five ไหนใครลองตอบหน้าจอสิ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ เก้าร้อยสิบห้า ใช่หรือไม่ มาเช็คด้วยกันครับ เช็คไปพร้อมๆกันครับ เก้าร้อย อ๋อ เก้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อกี้มาสเตอร์พัดพูดว่า เก้าร้อยสิบห้า ไม่ใช่ครับ เก้าร้อยห้าสิบห้า fifty-five ครับ ห้าสิบห้า โอเค มาดูสไลด์ต่อไปครับ สไลด์ต่อไปจะเป็นเรื่องของการนำรูปมาประกอบ ให้นักเรียนสามารถบอกว่าจำนวนนั้นคืออะไรครับ The blocks this we call one hundred blocks ตัวนี้เราเรียกว่า one hundred block มันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ครับลูก หนึ่งร้อย one hundred block มันก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย one hundred block มันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย How many one hundred blocks มีบล็อกที่เป็น หนึ่งร้อย กี่จำนวนครับ กี่อันครับ สาม อัน สาม อัน เพราะฉะนั้นจะมีค่าเท่ากับ สามร้อย แล้วครับ สามร้อย Look at here, this is ten blocks. One ten block, two ten blocks. มีบล็อกที่มีค่าเท่ากับ สิบ อยู่ สอง อัน เพราะฉะนั้น its value is twenty ค่าของมันคือ ยี่สิบ และมาดูหน่วยสุดเลยอยู่ในหลักหน่วย one one two three four five six seven เท่ากับ เจ็ด ครับ You have to add three numbers together. คุณต้องบวก สามจำนวนนี้เข้าไปด้วยกัน three hundred plus สะกดฝึกพูดคำนี้ด้วยนะครับ plus สะกดตามสิครับ P L U S จำคำนี้ให้ดีใช้บ่อยๆ แปลว่าบวกนะครับลูก plus แปลว่าบวก P L U S บวก three hundred plus twenty plus ใช้บ่อยๆ จะได้เก่งนะครับ seven equals เท่ากับเท่าไหร่ครับ three hundred twenty-seven เดี๋ยวเรามาเช็คซิว่าใช่หรือไม่ครับ เรามาดูอ่าเราดูนะครับ is in the hundreds place นี่อยู่ในหลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็จะมีหลักอะไรอีกครับ หลักสิบครับ tens ต่อไปครับ ones หลักหน่วยครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่องค่าประจำหลักตรงนี้ให้ชัดเจนในสไลด์ต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ให้เรามารู้เรื่องของจำนวนก่อนนะครับ one two three so we have three hundreds. Three is in the hundreds place. How many tens? One two. There are two tens. มีสองมีสิบอยู่สองจำนวน And how many ones? One two three four five six seven. There are seven ones. มีหน่วยอยู่เจ็ดหน่วยนะครับ ตอนนี้นักเรียนก็จะได้จำนวนแล้วนะครับ three hundred เวลาเขียนอย่างนี้นะครับ เราเขียนแบบมีหน่วยอยู่ด้วยยังคงให้มี s ด้วยนะครับ แต่ถ้าเขียนเป็น inverse จะไม่มี s three hundred two tens seven ones หลังจากนั้นเราจะทำยังไงกับจำนวนนี้นะครับ เราก็จะแปลงจำนวนนี้ให้เป็นค่าของตัวเลขครับ three hundred equals three hundred. Three is in the hundreds place. ค่าของมันมีค่าเท่ากับ สามร้อย ครับ plus two tens equals twenty เหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะ ที่เราทำให้ดูก่อนทีแรก plus what's number students บวกเลขอะไรครับนักเรียน seven. What is this number? แล้วเลขจำนวนนี้คือเลขอะไรครับ ตอบพร้อมกันสิครับ เลขจำนวนนี้คือเลขอะไรครับ three hundred and twenty-seven เยี่ยมมาก อันนี้คือการเขียนในลักษณะ in numerals เขียนเป็นตัวเลขครับนะต่อไปถ้าเราอยากเขียนเป็นตัวหนังสือ เราสะกดคำว่า three พร้อมกันครับ T H R E E สะกดคำว่า hundred พร้อมกันครับ H U N D R E D ตอนนี้จะไม่มี S แล้วนะครับ น้องๆดูก่อน นี่จะไม่มี S เพราะเราเขียนเป็น in words เขียนเป็นคำอ่าน แต่ตัวนี้อยู่ในลักษณะของอยู่ในลักษณะของการอยู่ในค่าประจำหลัก Don't forget to put the words and อย่าลืมเติมคำว่า and ลงไปนะครับ and ก่อน แล้วก็อะไรครับ twenty-seven สะกดคำว่า twenty สิครับนะขึ้นมาป สอง แล้วต้องได้นะ T W E N T Y twenty-seven เนี่ยเห็นไหม เราก็สามารถเขียนได้ทั้งที่เป็น in numerals และก็ in words เดี๋ยวมาสเตอร์จะบอกว่าตัวนี้เขาเขียนว่าอะไร ตัวนี้คือเขียนในลักษณะเป็น numerals N U M E R A L S ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าเขียนเป็น in words นะครับลูก in words แปลว่าเขียนเป็นตัวหนังสือหรือเขียนเป็นคำอ่านนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาข้อสอบถามคุณว่าเขียนเป็น in numerals นักเรียนต้องเขียนอย่างไรนะครับ